อานิสงส์การสร้างพระพุทธรูป การสร้างพระพุทธรูปจัดว่าเป็นพุทธบูชา ถ้าในทางกรรมฐานจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน คือการระลึกถึงคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้าตายจากคนไปก็ไปเกิดเป็นเทวดา มีรัศมีกายสว่างไสวมาก การสร้างพระถวายด้วยอำนาจพุทธบูชาทำให้มีรัศมีกายมาก เป็นคนสวย ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พุทธปูชา มหาเตชะวันโต แปลว่า การบูชาพุทธเจ้า มีเดชมีอำนาจมาก อานิสงส์การจัดสร้างพระพุทธรูป หรือสิ่งพิมพ์อันเกี่ยวกับพระธรรมคำสอน เป็นกุศลดังนี้ 1. อกุศลกรรมในอดีตชาติแต่ปางก่อน จะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบา จากเบาเป็นศูนย์ 2. สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สัพพพยันตรายสลาย ปวงภัยไม่มี คนคิดร้ายไม่สำเร็จ 3. เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ เมื่อได้รับส่วนบุญ แล้วจะเลิกจองเวรจองกรรม 4. เหล่ายักษ์ ผี รากษส งูพิษ เสือร้าย ไม่อาจเป็นภัย อยู่ในที่ใดก็แคล้วคลาดจากภัย 5. จิตใจสงบ ราศีผ่องใส สุขภาพแข็งแรง กิจการเป็นมงคล รุ่งเรืองก้าวหน้าผู้คนนับถือ 6. มั่นคงในคุณธรรม ความอุดมสมบูรณ์ปรากฏ เกินความคาดฝัน ครอบครัวสุขสันต์ วาสนายั่งยืน 7. คำกล่าวเป็นสัตย์ ฟ้าดินปาณี ทวยเทพยินดี มิตรสหายปรีดา หนี้สินจะหมดไป 8. คนโง่สิ้นเขลา คนเจ็บหายได้ คนป่วยหายดี ความทุกข์หายเข็ญ สตรีจะได้เกิดเป็นชายเพื่อบวช 9. พ้นจากมวลอกุศล เกิดใหม่บุญเกื้อหนุน มีปัญญาล้ำเลิศ บุญกุศลเรืองรอง 10. สิ่งที่สร้างจะบังเกิดเป็นกุศลจิต แก่ทุกคนที่ได้พบเห็น เป็นเนื้อนาบุญ อย่างอเนกทุกชาติ ของผู้ที่สร้าง เกิดแล้วจะได้ฟังธรรมจากพระอริยเจ้า ปัญญาในธรรมแก่กล้า สามารถได้อภิญญาหก สำเร็จโพธิญาณ และเข้าถึงพระนิพพาน สร้างพระหนึ่งองค์ได้อานิสงส์5 กัป ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่สร้างด้วยอะไรก็ตาม หมายความว่าบุญกุศลจะตามหนุนส่งท่านไปทุกภพทุกชาตินานถึง5 กัป